เอาละครับทุกท่านครับวันนี้ Spotlight on ที วี นะครับมาติดตาม การฝึกซ้อมนะครับของทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับที่เตรียมอุ่นเครื่องกับนครปฐมยูไนเต็ดในสุดสัปดาห์นี้นะครับซึ่งนี่ก็เป็นบรรยากาศสดๆนะครับจากสนามวิดมิลสปอร์ตคลับนะครับเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกันได้
อากิระนิชิโนะครับกุนซือทีมชาติไทยต้องบอกว่าเอาจริงเอาจังมากนะครับกับการเก็บตัวฝึกซ้อมในครั้งนี้ครับเพื่อหวังหานักเตะโดยเฉพาะช้างเผือกครับ ที่จะมาเป็นกำลังสำคัญของทีมชาติไทยในอนาคตอันใกล้นี้นะครับซึ่งนักเตะชุดนี้ต้องบอกว่าเป็นนักเตะดาวรุ่งที่อากิระนิชิโนะเนี่ยคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีเพราะว่าเคยร่วมงานกันมาแล้วครับสองรายการไม่ว่าจะเป็น ศึกฟุตบอลซีเกมแล้วก็ฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีรอบสุดท้ายนั่นเองครับ นอกจากนี้ครับนักเตะชุดนี้ยังมีหน้าใหม่หลายคนไม่ว่าจะเป็นวีระเทพป้อมพันธ์ ปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์ครับปีกฟอร์มแรงจากโพลิสเทโล เอฟ ซี หรือจะเป็นกนกพลปุษปาคมครับทายาทของโค้ชแท็กอรรถพลปุษปาคม พีรพงษ์เรือนนินครับมือกาวจากสุโขทัย เอฟ ซี สุริยาสิงห์มุ้ยเนี่ยก็กลับสู่ทีมชาติไทยอีกครั้งนะครับ รวมไปถึงครับกฤษเดชเวทยาวงศ์ครับ กองกลางจากสุพรรณบุรี เอฟ ซี ครับคนนี้ก็ถือว่าเป็นขาประจำครับลูกรักของทางนิชิโนะเหมือนกันครับกฤษดากาแมน สุพรปินะตากโพครับโชว์ฟอร์มได้ดีในช่วงหลังครับกับ เอส ซี จี เมืองทองก็มีชื่อเหมือนกัน ที่สำคัญครับการกลับสู่ทีมชาติไทยชุดใหญ่อีกครั้งครับของแบ็กซ้ายจอมถอนครับเควินดีรมรำซึ่งทางอากิระนิชิโนะครับก็มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนที่ติดตามทำข่าวอย่างเป็นกันเองนะครับแล้วก็มีการเปิดให้
เซอร์ไพรส์แรกครับคือไปท่าเรือสองครั้งไฟดับสองครั้งอาจจะเป็นที่ตัวโค้ชเองแล้วครับ
นักข่าวแล้วก็ช่างภาพเนี่ยได้เก็บภาพการฝึกซ้อมครั้งนี้อย่างเต็มอิ่มเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าแคมป์นี้เนี่ยเป็นไปอย่างราบรื่นแล้วก็ค่อนข้างจะเป็นกันเองเลยทีเดียว
เซอร์ไพรส์แรกครับคือไปท่าเรือสองครั้งไฟดับสองครั้งครับอาจจะเป็นที่ตัวโค้ชเองแล้วครับ ที่เป็นสาเหตุ แต่การที่นักเตะคนหนึ่งจะสามารถมาเป็นตัวหลักของทีมชาติ ไม่ว่าจะทีมชาติไหนชุดใหญ่ได้ครับ เขาจำเป็นที่จะต้องมีการเล่น ในการแข่งขันอย่างสม่ำเสมอตลอดเวลาเพื่อที่จะรักษาสภาพร่างกาย condition ของอันนี้ไว้ แล้วก็ที่ได้มากับพูดกับตัวนักเตะเองบ่อยๆ ก็คือว่าทุกคนจะเป็นเหมือนรถซุปเปอร์คาร์ครับ ถึงแม้ว่าสภาพมันจะดีเยี่ยมแค่ไหน แต่ถ้าเราไม่ค่อยซ่อมแซมคอยดูแลส่วนที่มันสึกหรอต่างๆอุปกรณ์ต่างๆครับมันก็ย่อมเสื่อมลงไปได้ทุกเมื่อครับเลยอันนี้เป็นเรื่องที่พยายามย้ำนักเตะคอยรักษา condition ของตัวเองเอาไว้
ส่วนอดิศักดิ์ไกรษรครับกองหน้าตัวเก๋าเนี่ยต้องบอกว่าเป็นรุ่นพี่ของน้องๆแล้วนะครับด้วยวัย ยี่สิบเก้า ปีเนี่ยก็ได้เปิดเผยนะครับถึง เป้าหมายนะครับในการลงอุ่นเครื่องครับในเกมพบกับนครปฐมด้วยนะครับ
แล้วก็เขินๆนิดนึง <laughs> มาแบบนี้แต่ว่าน้องๆทุกคนก็เหมือนกับทำความรู้จักกันเร็วครับมาจากหลายสโมสรแต่ว่าเหมือนทุกคนคลุกคลีกันมาอยู่แล้วเจอกันในนามสโมสรอยู่แล้วแล้วก็ปรับตัวกันค่อนข้างเร็วครับ
ก็ก็ดีใจครับที่ที่เป็นส่วนหนึ่งของทีมชาติในชุดนี้นะอย่างที่พี่ก๊อฟบอกครับแบบ ทุกคนได้เจอกันในสนามอะไรเงี้ยแข่งกันก็รู้จักกันบ้างอยู่แล้วเงี้ยก็ปรับตัวไม่ค่อยยาก
ล่าสุดนะครับทีมชาติไทยก็ได้มีการประกาศเบอร์เสื้อนะครับที่จะใช้แข่งขันเนี่ยต้องบอกว่า หลายๆคนก็ได้เบอร์สวยเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นอดิศักดิ์ไกรษรเนี่ยก็ได้เบอร์เก้านะครับพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลก็ได้เบอร์หกไปครองนะครับเบอร์หนึ่งก็เป็นปฏิวัติคำใหม่ครับแล้วก็เบอร์สิบเนี่ย เป็นของเอกนิษฐ์ปัญญาครับเพลย์เมคเกอร์ตัวเก่งแล้วก็เป็นตัวความหวังของทีมในชุดนี้เลยก็ว่าได้ครับ สำหรับทีมชาติไทยนะครับก็จะมีโปรแกรมลงฝึกซ้อมอีกหนึ่งวันนะครับก่อนจะเดินทางไปลงอุ่นเครื่องครับกับทางนครปฐมยูไนเต็ดครับในวันที่ สิบ ตุลาคมนี้นะครับแฟนฟุตบอลก็อย่าลืมติดตามนะครับให้กำลังใจทัพช้างศึกกันด้วยนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง Facebook แล้วก็ช่องทาง YouTube นะครับของทางไทยรัฐทีวีตั้งแต่ สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับส่วนคนที่จะไปดูที่สนามนะครับก็สามารถไปดูได้นะครับรังเหย้าของนครปฐมยูไนเต็ดครับ บัตรมีขายแล้วนะครับในวันที่ สิบ นะครับจะขายหน้างานนะครับตั้งแต่เที่ยงเป็นต้นไปนะครับรับจำนวนจำกัดครับแปดร้อยที่นั่งเท่านั้นนะครับ ราคามีตั้งแต่หนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแล้วก็สองร้อยบาทนะครับสะดวก ทางไหนก็สามารถติดตามรับชมแล้วก็เชียร์ ทีมชาติไทยไปด้วยกันนะครับช้างศึกครับ เล่นไม่เลิกเราก็จะไม่เลิกเชียร์นะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเพจ Spotlight นะครับรวมไปถึงช่อง YouTube Channel นะครับ Spotlight by Pepsi ด้วยนะครับ แล้วติดตามกันใหม่นะครับใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ